นี่ที่วัดโพนชัยนะครับ พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เราไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่บริเวณข้างในนะครับ วันนี้นะครับน้องวลินมาเที่ยวที่วัดโพนชัยนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ มาท่ามกลางแสงสายฝนพอดีเลย ฝนตกนะครับ อันนี้เป็นผีตาโขนนะครับ เป็นรูปปั้นผีตาโขน ที่วัดโพนชัยนะครับ ที่วัดโพนชัยหน้าตาของผีตาโขน เราขึ้นไปดูข้างบนครับว่าเป็นยังไง วัดโพนชัยนะครับ นี่ โขนอยู่แต่ละจุดด้วยนะครับ วัดโพนชัย โอ้เยอะมากนะครับผีตาโขนเยอะมาก
เอ๋ เข้ามาเลย น่ะ
โอ้นี่
นี่ไง เอาให้
อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะ
เออ ไปดูมันสิ พอจับฟันแล้ว
<laughs> นั่นเลย ดูลูกไปไม่ต้องกลัวเร็วไปเลย
ไม่เห็นไกลๆเลย
เป็นรูปปั้นเฉยๆลูก
ของปลอม
ไม่ใช่ของจริงลูกปลอม
เป็นรูปปั้นเฉยๆ
จับเล็บให้ดู ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรหรอก ของปลอม
นะ
ไม่ใช่ของจริง
แก้วผีตาโขนสีดำไม่กลัว
มีผีตาโขนนี่ แล้วแต่จินตนาการนะครับ
เอามันพูดได้เลย
เป็นการเล่าสืบต่อกันมานะ
ไม่เมื่อกี้มันพูดได้เลยเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานเหรอ
ใช่ตอนที่
ไม่ได้
ยิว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 แบบนี้อ่ะ
วินกลัวไหมลูก
กลัว
ไม่กลัวนะ เก่งมากวางลื่นนะคะ
มียางไหลไปหนี
ยิ้ม ไม่หรอกไม่ไป มาดูฟันแหลมแล้ว
เฮ้ยกำลังไว้
ถ่ายรูปไปด้วยนะ
เนี่ย <laughs> นั่นเลย เอาถือรูป นะครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย มีประวัติด้วยประวัติความเป็นมาของผีตาโขนนะครับ ติดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ดู นี่ทางไปห้องน้ำนะครับ ที่วัดโพนชัย เอานี่เดินไปเลย
ปวดฉี่
เดินไปก่อนลูก เดินจับมือกับย่า กางร่มได้ก็ได้ ฝนมันน่ากลัวฝนมันตก
ปวดฉี่จัง
เดินไปอีก โอ้นี่เป็นข้างล่างนะครับ เสาต้นใหญ่มาก เสาต้นใหญ่มาก โอ้ต้นเสาต้นใหญ่มากเลยนะ
ขอร้องได้ไหม
ติดฝนกัน <laughs> ระหว่างติดฝน
ขอร้องได้ไหม
ขอร้องได้ไหม
ที่วัดโพนชัย
ได้นั่งสีนู้นเฉยๆ
ไม่นอน
กากมะพร้าวเฉยๆ
นะครับพิพิธภัณฑ์ ผีตาโขนนะครับมีเยอะเลย
กากมะพร้าวเฉยๆ
อุ๊ย มือทางนี้ไป
เยอะมากมีภาพวาดสวยมากนะครับ
ข้างนี้
แหล่งเรียนรู้โรงเรียน โพนชัย
เต่าน้อย
ผีตาโขน
รีบมายืนตรงนี้เลย
เนี่ยผีตาโขน
แม่ถ่ายรูปให้หันหน้ามาหาแม่ไม่น่ารักเลยอ่ะแม่ชอบตัวเนี้ยเนี่ยยิ้มหวาน มาแล้วจะชอบตัวไหนมาเลือกเอา
หนูชอบตัว
ไหน สีเขียวไหมสีเขียวก็น่ารักนะ
ไซ อ๋อหนูชอบไซเตอร์แมนค่ะ
ไหน มีผีตาโขนสไปเดอร์แมนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หันหน้ามาหาแม่สิ
ใครสมัย
โม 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 ในศึกษานี่ไงโมจากใจ ในศึกษาที่จะน้อยอยากใจ
ร้องเพลง เยอะเลยนะครับผีตาโขน โอ้
พี่ตา
มีเยอะแยะเลย
โขน
ตามที่ นะครับน่าจะเป็นการที่ชาวบ้านออกแบบ ตาโขน เดี๋ยวมาเจอกับน้องลินอีกคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเที่ยวผีตาโขนที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนน้องลินต้อง เราจะมาเจอกับลินอีกทีคลิปหน้าบ๊ายบายกันลูก
หนูไม่เคยไปนี้เลย
บ๊ายบาย อ๋อค่ะเอาบ๊ายบายอีกทีนึง บ๊ายบายนะคะ